สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่ คนที่เข้ามา ฟัง อันนี้นะคะ แก้มจะมาแนะนำนิยายที่แก้มเคยอ่านและเรื่องทั้งหมดที่แก้มจะแนะนำนิยายก็คือเป็นเรื่องที่สนุกมากค่ะรับรองแล้วก็เป็นเรื่องที่จบทุกเรื่องเลยนะคะ วันนี้ ก็เรื่องแรกที่จะมาแนะนำก็คือเรื่อง แป๊บนึงค่ะ เรื่องนี้เลยร้ายนักน่ารักของมาเฟียนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของยอนิมนะคะ คนที่เคยอ่านเรื่องของยอนิมก็รู้เลยว่า ยอนิมเป็นคนแต่งนิยายที่สนุกมากค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาอ่านดูแล้วก็ ลองไปดูนิยายของยอนิมเรื่องอื่นที่เขาแต่งอะนะคะ จะสนุกทุกเรื่องเลยอะค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ กมลแล้วก็คิมเรื่องนี้เป็นเรื่องของมาเฟียค่ะ เรื่องนี้เป็นแนวแบบเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะคะ คือกมลใช่ครับผมชื่อกมลชื่อนี้อาจจะดูไม่น่าเกรงขาม แต่เป็นชื่อที่สร้างให้ผมเป็นใหญ่กว่าผมจะยืนอยู่จุดนี้ได้ ผมผ่านอะไรมาเยอะ ผมไม่ชอบผู้หญิงผู้ชายเท่านั้นที่ผมต้องการ ผมยอมรับว่าตัวเองเป็นคนรุนแรง โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงทำให้ผมไม่อยากจะยึดติดกับคนคนเดียวมากนัก แต่คืนนั้นผมได้เจอกับคนที่ทำให้ผมเต็มอิ่ม ในเมื่อเจอคนที่ถูกใจแล้วเรื่องอะไรจะปล่อยไปง่ายๆล่ะ จริงไหม ผมไม่สนใจอดีต ผมสนใจแค่วันนี้ตอนนี้เท่านั้น บอกมาสิเด็กน้อยว่านายต้องการอะไร อันนี้เป็นพระเอกอะค่ะ นี่ก็คนที่สองก็คือนี่นางเอกน่ารักมากเลยคิมนะคะ ว่า แค่ความผิดพลาดคืนเดียวของผมที่ต้องการให้ใครสักคนกอดร่างนี้เพื่อลบความทรงจำที่เคยมีกับคนคนหนึ่ง ด้วยความเมามากทำให้ผมไม่รู้ตัวว่าผมเป็นกับใครรู้เพียงอย่างเดียวว่าเขาทำให้ผมมีความสุขแทบคั่ง ผมเพิ่งมาเข้าใจรสนิยมของตนเองว่าเขาคนนั้นว่าผมชอบเซ็กแบบรุนแรงแค่ไหน ผมไม่คิดมากกับเรื่องเซ็กคืนนั้น แต่ทำให้ผมอึ้งเมื่อรู้ว่าคนที่ผมนอนด้วยเป็นมาเฟียแถมยังมาบังคับขู่เข็นผม ให้ผมไปอยู่กับเขาคนบ้าขอร้องดีๆไม่เป็นยังไง ได้โปรดช่วยมัดผมที คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแนวแบบว่า เรื่องของ คิม เรื่องนี้คือเขาแต่งเขามีเรื่องอีกเรื่องนึงที่เป็นเดย์กับอีดอะค่ะ ถ้าได้อ่านก็คือ เขาจะรู้เรื่องของเขาเหมือนกันนะคะของยานิมก็คือว่าคิมอะเขาอะเคยเป็นแฟนเก่าของเดย์และทีนี้ แบบก็มีเรื่องอะไรกันนะคะเป็นคล้ายๆแฟนเก่าอะค่ะ แล้วก็แต่เขาก็ยังรัก ไอเดย์อยู่แต่เดย์ไม่ได้รักไอเนี้ยค่ะ ก็มีเรื่องนะคะต้องมาอ่านแล้วก็คือคิมอะอกหักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบวันหนึ่งแกก็คิมก็แบบไปนั่งร้านผับอะค่ะ ไปนั่งร้านผับแล้วทีเนี้ย เขาอะแบบประมาณว่า hurt อะแล้วก็แบบ แล้วก็กินเหล้าเมาไม่ค่อยได้สติ แล้วก็เข้าไปห้องน้ำก็พบกับกมลนะคะแล้วก็บอกประมาณว่า แล้วก็ขอกมลว่าคือก่อนหน้านี้เขาก็ได้ปรึกษากับรุ่นน้องของเขาว่า ถ้าแบบอยากให้ลืมใครสักคนอะไรอย่างงี้ต้องทำไงอะไรเงี้ยก็ใช่ไหมคะแล้วเขามาพบกับรุ่นน้องก็ให้คำปรึกษาอะไรอย่างงี้ทีนี้คิมก็มาพบกับกมลแล้วก็ขอกมลอะบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ลืมกฎของเดย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาพบกันแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบน่ารักมากค่ะเพราะว่ากมลอะเนี่ยกมลเขาแบบเป็นคนที่เป็นมาเฟียแล้วก็เป็นคนแบบ ไงอะแบบ ออกแนวแบบขรึมๆอะค่ะแล้วก็แบบ พอเขาได้รู้จักกับคิมเขาก็เลยแบบ เขาแบบคล้ายๆแบบเป็นซาดิสอะค่ะแล้วก็ทีนี้พอได้รู้จักกับคิมเขาก็แบบชอบแล้วก็ทีนี้เขาก็ตามและให้คิมมาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องแบบน่ารักมากคือแบบกมลจะตามใจคิมทุกอย่างแม้ว่าคิมจะทำอะไรเงี้ยคุณคิดดูแล้วก็แบบไปแนะนำกับ ลูกน้องของเขาว่าเนี่ยคิมอะเป็นเมียของเขาอะไรเงี้ยน่ารักมากใครชอบแบบแนวมาเฟียแล้วแบบ น่ารักอะให้มาอ่านนะคะโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องของยอเนมนะนี่ไงแล้วก็มันก็จบ เรื่องนี้เป็นเนี่ยค่ะ อ้อแล้วมันมีคู่รองด้วยก็คือคมกับใบบุญคมใบบุญที่แบบเป็นแบบ น่ารักมากคือคมอะใจเอ้ยใบบุญอะคมก็คือลูกน้องของกมลนะคะลูกน้องสนิทแล้วก็ใบบุญก็คือคนที่แบบกมลเก็บมาเลี้ยงค่ะอายุประมาณ15ปีแล้วก็เป็นคนน่ารักอะค่ะ แบบแนวแบบถ้าใครชอบแบบแนวแบบ เคจะน่ารักน่ารักขี้อ้อนขี้อ้อนหน่อยอะค่ะและแบบเมะจะแบบ ไงอะ แบบ อ่อนโยนนะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบเป็นแบบ ขรึมๆอะไรเงี้ยค่ะเย็นชาแต่พอหลังๆก็คืออ่อนโยนน่ารักมากเลยอะค่ะเรื่องนี้จบเลยนะคะในเว็บทันวลัยนะคะ นี่เลยเอาไปหาดู รู้สึกว่าในเด็กดีก็มีนะคะแล้วก็มาดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง นี่ I'm not gay แต่คนที่ชอบบังเอิญเป็นผู้ชายเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของนี่เลย DPR เรื่องนี้นางเอกก็คือคิดเป็นคนที่แบบ นางเตี้ย เรื่องนี้เดี๋ยวนะ ใช่เดี๋ยวคือเรื่องนี้เป็นแนวแบบ คิดทั้งพระเอกกับนางเอกอ่ะจะชื่อเหมือนกันก็คือคิดกับคิดและแบบคิดอ่ะก็ได้ย้ายประมาณว่าได้ย้ายไปอยู่โรงเรียนกับพระเอกแล้วก็ทีแรกก็จะเป็นแบบ ทะเลาะกันนะคะแล้วทะเลาะกัน ไม่ค่อยลงรอยกันอะไรเงี้ยแล้วพออยู่ๆไปก็ อยู่ๆไปก็แบบพวกนางก็มารู้ใจตัวเองว่าแกชอบกันอะไรเงี้ยก็เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะเรื่องนี้ก็โอเคอยู่นะแบบ ถ้าใครชอบประมาณ ทะเลาะกันแล้วก็แบบ แล้วก็มาดีกันแต่ไม่ถึงกับ หวานแบบให้เห็นชัดๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็สนุกดีนะคะมาอ่านเลยเรื่องนี้สนุกมากจริงอ่านแล้วแล้วก็จบแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้นี่นะคะเป็นเรื่องของเขาสนุกมากเลยหลายเรื่องเลยแล้วเดี๋ยว แนะนำเรื่องต่อไปก็คือ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของเรื่องนี้ก็คือคนเดิมก็คือ PDPR นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง ซวยชิบหายถ้ากูร้ายก็อย่ารักนะคะ เรื่องนี้ก็คือแบบอันนี้มันเป็นภาค2นะคะ แต่ภาคแรกก็คือแบบประมาณว่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นภาค2เดี๋ยวยังไม่ได้ดูภาคแรกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอหาภาคแรกแป๊บนึงเปิดมาผิด นี่เลยนี่ก็คือภาคแรกนะคะซวยชิบหายถ้ากูร้ายก็อย่ารัก ถ้าใครชอบแบบแนวซาดิสอะค่ะ แบบพระเอกซาดิสแล้วก็นายเอกแบบยอม แล้วก็ยอมพระเอกอะค่ะ เรื่องนี้เป็นประมาณว่า แบบ เรื่องนี้เดี๋ยวบอกพระเอกกับนางเอกก่อนนะคะก็คือ เรื่องนี้ พระเอกชื่อลุคใช่พระเอกชื่อลุคแล้วก็นางเอกชื่อ นางเอกจะชื่อคูเปอร์นะคะ คือแบบเรื่องนี้อ่ะมันประมาณว่า พระเอกเอ้ยนายเอกอ่ะเขาไปชอบ คือคูเปอร์อ่ะไปชอบลุคเพราะว่าเห็นลุคเห็นตั้งแต่เห็นลุคครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยแบบถ้าบอกทีแรกมันจะมีปัญหากันก่อนหน้านี้อะค่ะ แล้วก็มันก็มีปัญหากันแล้วแบบ ลูกแบบคูเปอร์ชอบลุคใช่ไหมแล้วก็แบบทำทุกอย่างให้ลุคมารักอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลุคอ่ะจะปฏิเสธคูเปอร์มากเลยแบบไม่อยากให้มาเกี่ยวกับ ลุคอะไรเพราะว่ามีความจำเป็นอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ คือไม่อยากให้คูเปอร์มาต้องมาเสียใจเขาอะไรเงี้ยก็ต้องมาอ่านกันนะคือแบบเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแบบ โคตรโหดร้ายอะค่ะ แบบ ทำแบบ ก็ทำร้ายนางเอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คูเปอร์ร้องไห้แบบเยอะมากนางเอกร้องไห้เยอะมากถ้าใครชอบแบบซาดิสซาดิสอะค่ะ ก็เข้ามาอ่านเลยเรื่องนี้แบบ สนุกจริงๆ เดี๋ยวเราแนะนำให้สนุกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเอามานะ ก็คือเรื่องนี้เดี๋ยวดูนี้ ที่ผมดื้อเพราะอยากให้สนใจที่ผมยอมให้พี่ทำร้ายเพราะผมรักของผมไง พี่จะรักผมได้ไหมล่ะแบบนี้แหละ ก็คือแบบ ยอมทุกอย่างอะยอมให้พระเอกแบบ มีเซ็กด้วยอะไรเงี้ย ยอมทุกอย่างเลยเพื่อให้ลูกอะมารักเขาอย่างเงี้ย อย่ากวนตีนไม่อยากให้กูเหี้ยใส่มึง กูเหี้ยใส่มึงแล้วมาอ่อยทำส้นตีนอะไรอะไร เนี่ย คืออันนี้ก็ไม่อยากแบบประมาณว่า ทำแบบประมาณว่าทำร้ายทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้ไอ้นี่มาชอบมันอะเพราะมี เหตุผลบางอย่างที่มันต้องอ่านกัน แล้วทีนี้มันก็มีภาค2ค่ะคุณ นี่ภาคแรกก็จบ ภาค2ไอ้นี้ภาค2ก็ต่อภาค2ประมาณว่า เรื่องมันเริ่มแบบประมาณว่าตอนจบอ่ะก็คือพระเอกก็กับนางเอกก็ดีกันใช่ไหมล่ะแล้วก็พระเอกก็ พ่อกับแม่อะไรยอมรับเสร็จพ่อพระเอกก็ต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ5 ปี แต่พอกลับมาค่ะ พอกลับมาแล้วพระเอกก็แบบแต่งงานมีลูกแล้วด้วยอะค่ะ แบบโคตรเศร้าอ่ะแล้วก็นายเอกก็ร้องไห้เหมือนเดิมร้องไห้เยอะเหมือนเดิมอะค่ะนี่เลย คนรักที่หายไปนานถึง5 ปีกลับมาอีกครั้งพร้อมกับการรอคอยที่คิดว่าสิ้นสุดลงแต่การรอคอยยังมีต่อเพราะว่าเขาไม่ได้กลับมาคนเดียวเขามาแต่งงานแต่ก็มันก็มีเหตุผลอีกอะแต่จบ happy นะจบ happy คือแบบ มันมีเรื่องมันเป็นเรื่องให้ลุ้นอะ สนุกมากอะพูดเลย เนี่ยก็จบ นี่แหละจบปะวะ ก็เหมือนจบอะก็จบอะค่ะก็มาอ่าน